สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาสุ่ม skin ปืนกันค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยน้องฟิวจะสุ่ม skin ปืนอะไร อย่างแรกนะคะ เข้าไปที่ Lucky Royale ก็จะเจอเลยนะคะทุกคนเป็น Evo เอ็ม พี สี่สิบ COBRA นะคะ เป็น skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะคะ ที่ต้องเลื่อนขั้นเนาะนี่เลยคือน้องฟิวรอมานานมากๆนะคะ ทุกคนก็คือพวก skin ปืนเวลเจ็ดเนี่ยน้องฟิวมีครบหมดแล้วนะคะ ยกเว้น เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเอง ก็คือรอมานานมากนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็ Free Fire นะคะ เอากลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลย ก็วิธีการเล่นกิจกรรมนี้นะคะ ให้เราเนี่ยเลือกของที่เราไม่ต้องการออกสองอย่างนะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ แล้วก็สุ่มครั้งแรกเนี่ยเก้าเพชรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเก้าเพชรของน้องฟิวเนี่ยจะออกหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีการให้เลื่อนขั้นเนาะแต่ว่าเราเนี่ยต้องไปสุ่มโทเค็นใหม่อีกทีนะคะ ทุกคนก็กิจกรรมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่เลยตอนถือนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เท่มากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูท่ากันค่ะทุกคน อันนี้เป็นท่าทางพิเศษนะคะ ถ้าใครมีถึงเลเวลเจ็ดสวยมากทุกคน น้องฟิวอยากได้ท่ามาก อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนสังหาร เอฟเฟกต์ปะทะนะคะ เอฟเฟกต์ยิงนะคะ แล้วก็ชื่อตอนเราสังหารได้นะคะ ประมาณนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็น Special Top Up Promotion รับโบนัสพิเศษนะคะ ทุกๆการเติมแต่ละขั้นเติมเพชร Free Fire นะคะ ด้วย Shopee Pay ผ่านเติมเกม .com นะคะ รับโบนัสทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มแน่นอนนะคะทุกคน ระยะเวลากิจกรรมนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ ถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถ้าใครอยากเติมเพชรแบบคุ้มๆนะคะ ก็อย่าลืมไปเติมนะ เติมเกม .com ซึ่งเว็บนี้ก็คือน้องฟิวเติมบ่อยมากนะคะทุกคนเติมประจำกิจกรรมในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวน้องฟิวต้องสุ่ม บอกเลยว่า skin ปืนเนี่ยส่วนใหญ่น้องฟิวจะเหมาตู้นะคะ ทุกคนไม่เคยได้เก้าเพชรเลยเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยน้องฟิวจะได้เก้าเพชรหรือเปล่า เอาอะไรออกดีอะทุกคนชิบะมันน้องฟิวจะยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ เดี๋ยวเอาเวกเตอร์ออกเวกเตอร์กับกับอันนี้ละกันนะคะ แล้วก็กดยืนยันเก้าเพชรค่ะทุกคน ของอย่างอื่นน้องฟิวไม่เอาแล้วน้องฟิวจะเอาปืนอย่างเดียวแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะมีเป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็กล่องดวงใจ airboard นะคะล่ม แล้วก็มี skin สัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็กล่องโทเค็นต้องสุ่มเอานะที่น้องฟิวบอกเอาไปเติมขั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเขี้ยวอสรพิษนะคะ เป็นโทเค็นนั่นเอง มาค่ะทุกคนบอกเลยว่าเก้าเพชรเนี่ย อาจจะออกนะคะ ไป ไปจ้า ออกไหม เฮ้ย ทุกคนได้เป็นรางวัลใหญ่นะคะ อย่างแรกจะเป็น Cobra Chest นะคะ เป็นกล่องดวงใจ ซึ่งเนี่ยทุกคนคือเลยมาอันเดียว skin ปืนอยู่ตรงนี้ แต่น้องฟิวได้อันนี้ ไม่เป็นไรค่ะเก้าเพชรเขาอาจจะให้รางวัลใหญ่ต่อมา ยี่สิบเก้า เพชร ได้อีกรางวัลใหญ่หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะทุกคนได้เป็นกระเป๋านะคะสุดยอดไปเลยค่ะทำให้เราดีใจอ่ะ โอเคค่ะต่อมาสี่สิบเก้าเพชร ปิง ทุกคนเห็นอะไรไหม ได้เป็น skin ชิบะนะคะอ่ะต่อมาเฮ้ยวันนี้จะเหมาตู้หรอไม่เอาสิ รอตั้งนานจะเหมาตู้ไม่ได้นะเก้าสิบเก้าเพชรค่ะไป ออกออกไหม ได้เป็นบอร์ดคอบบ้านะคะทุกคนตอนนี้นะคะเหลือของรางวัลอีกสี่ชิ้นเท่านั้นจะเป็น skin ปืนนะคะล่มแล้วก็กล่องโทเค็นต่างๆนะคะมาค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน้องฟิวว่า สองอันเนี้ยสามอันเนี้ย น่าจะออกน่าจะออกสุดท้าย skin ปืนนะคะมา ออกเถอะนี่นะคะได้เป็นกล่องเพชรฆาตคอบบ้า ไปค่ะอีกสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเฮ้ยเฮ้ย ได้เป็น ล่มนะคะต่อมาเหลือสองอย่างและระหว่าง skin ปืนกับโทเค็นนะคะ ถ้าได้นี้คือเราก็จะ mission complete นะคะไม่เหมาตู้ แต่ถ้าเราไม่ได้ก็อาจจะเหมาตู้นะคะทุกคนไป ไป เหมาตู้ค่ะทุกคน ได้มาแล้วนะคะ เอ็ม พี สี่สิบ ของเราเหมาตู้ทุกรอบจริงๆอันนี้นะคะก็จะเป็นเลเวลหนึ่งนะไหนดูซิ อันนี้เป็น กระเป๋าใช่ไหมงั้นน้องฟิวใส่กระเป๋าก่อนใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะคะก็จะประมาณนี้เนาะต่อมานะคะได้เวลาอันเจ็บปวดของเราแล้วนะคะนั่นก็คือเราต้องไปสุ่มโทเค็นมาอีกค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะสุ่มเนี่ยเดี๋ยวให้ดู skin ปืนก่อน นี่นะคะทุกคนเลเวลหนึ่งเนี่ยค่าสถานะปืนนะคะบวก damage หนึ่งบวกอัตราในการยิงนะคะแล้วก็ลดความเร็ว reload สองนะอย่างน้องฟิวแสดงในล็อบบี้เลยนะคะแล้วก็เลื่อนขั้น เนาะอันนี้เวลสองแต่น้องฟิวอัพเวลสองได้เลยนะคะเพราะว่าตามขั้นเนี่ยเขาจะมีให้อยู่แล้วเลื่อนขั้นเวลสอง เรียบร้อยค่ะเลเวลสองเลเวลสามน้องฟิวยังอัพไม่ได้นะคะทุกคนอัพได้ถึงเวลสอง มาค่ะเดี๋ยวสักพัก สุ่มผิดไม่เอานะ มาอย่างฟิวหาก่อนอันนี้เป็น คอบบ้าใช่ไหมมาค่ะกล่องละห้าสิบเพชร นะ อ่าจำกัดการซื้อนะคะไปค่ะ ตึงตึง อ่า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแสงนี่สีสวยจริงๆโอ้โหเลขสิบ เก้าก็มานะคะตอนนี้ไหนไปดูซิเรามีกี่โทเค็นแล้วเรามีทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบสี่โทเค็นนะคะทุกคนไปค่ะ เวลสาม โอ้โหตาเป็นประกายต่อมาค่ะเวลสี่ไปเรื่อยๆ ต่อมานะคะเวลห้าแล้วทุกคน เรียบร้อยนะคะ อัพได้ถึงเวลห้าต่อมาเวลหกกับเวลเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวน้องฟิวต้องไป สุ่มมาเพิ่ม นะคะ กล่อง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  ไปค่ะ เอามาสิบก่อน หุยได้เยอะนะนั่นน่ะ ยี่สิบห้ากล่องค่ะไปค่ะลดราคา น้องฟิวว่าน่าจะได้แล้วแหละหรือเปล่าน่าจะได้แล้วนะคะ ไปอัปเกรดยังไม่ได้ค่ะทุกคน ยังไม่ได้นะคะยังไม่ได้ ได้เวลา สุ่มต่อไป ทำไมทำไมยังไม่ออกนะทุกคน หนึ่งเก้า กดค่ะกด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  น้องฟิวเอาทีละสิบกล่องดีกว่ามันจะได้ลดแบบคุ้มๆหน่อย ไป มาอีกสิบกล่องค่ะไป อุ๊ยได้แปดโทเค็น ไปค่ะไหนดูซิได้หรือยังก็ยังไม่ได้นะคะทุกคนไหนดูซิขาดอีกสามโทเค็นนะคะถึงจะ อัพเวลหกได้ไปค่ะอีกสามโทเค็นทุกคนสามโทเค็น มางั้นเดี๋ยวเราจะอันนี้ให้ถึงเวลเจ็ดเลยละกัน หาก่อนกล่องอันนี้ใช่ไหม ไปค่ะ ลดไป น้องฟิวว่าเดี๋ยวเราค่อยสุ่มทีละสิบดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ลดกว่าจะได้คุ้มกว่านะคะเราต้องมีหลักการ ลดไปอีกหนึ่งร้อยไป อีกสิบค่ะทุกคนอีกสิบลดไปอีกหนึ่งร้อย อีกสิบ พอกันค่ะรอบนี้เราสุ่มไปสามสิบกล่องแล้วนะคะทุกคนอัพได้หรือยังต้องได้แล้วยี่ รู้สึกได้ว่าตอนอัพเนี่ยหน้ามีออร่าขึ้นมานะคะเพราะว่าแสงมันแสงแรงมาก มาค่ะต่อมา รู้สึกมือสั่นดิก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  ไหนลองฟิวดูก่อน ขาดอีกหลายโทเค็นเลยค่ะทุกคนอีกหลายโทเค็นเลยจริงๆ ไป ขนาดนี้แล้ว ขนาดนี้แล้วอุ้ย เมื่อกี้นะคะจาก สามพัน เพชรเนี่ยรอบนี้ลดไปหกร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะแล้วน้องฟิวเนี่ยก็ได้ท่ามาแล้วเดี๋ยวใส่ทันทีเลยนี่สีแดงมากนะคะทุกคนแล้วก็น้องฟิวจะใส่ชุดมาเข้ากับธีมสีออกแดงๆเนาะ ไปค่ะคลังอาวุธ นี่เลยก็สำหรับเวลเจ็ดนะคะค่าสถานะปืนเนี่ย damage บวกสองนะคะบวกอัตราในการยิงแล้วก็ลดความเร็ว reload เนาะมาค่ะเดี๋ยวเราใส่ท่าเลยละกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปในโซนฟรีสไตล์นะคะไปลองใช้ดู เดี๋ยวท่านี้ออกละกัน แล้วก็ท่านี้ นี่อุ้ยรู้สึกเท่ก็คือน้องฟิวมีท่า ท่าเวลเจ็ดเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าท่าแล้วนะคะก็คือขาดปักธงอันเดียวก็คือครบ ครบแบบครบเลย เรียบร้อยมาดูท่ากันค่ะทุกคน เหมือนไหมน้องฟิวทำเหมือนไหม นี่ เท่มากนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยนะคะว่าจะดีขนาดไหน มาค่ะเดี๋ยวรอบนี้เราเอาสักสิบห้าตัวก็พอสิบห้าตัวก็พอ ไปค่ะได้เวลาลองแล้วไปกันเถอะไปกันเถอะ ตอนนี้คือไม่เห็นคนเลย เฮ้ยรู้สึกได้ว่าอยู่ข้างหลัง เฮ้ยนี่ตอนเราสังหารได้นะคะก็จะมีเป็นงูด้วยแต่ตอนนี้นะคะไม่ได้เอายามา เมื่อกี้โดนหัวไปเม็ดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาหล่อยแล้วนะ นี่โดนไป เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นไหมว่าแดงเต็มๆนะคะเมื่อกี้ แป๊บเดียวนะคะสังหารไปสี่ตัวแล้ว จะเอ๋เธอ นี่โดนหัวไปอีกหนึ่งตัว ขอขอลบก่อนนะคะขอลบก่อนตอนนี้เลือดเหลือสี่สิบสี่ นี่ตามล่าตามล่าตามล่า นี่โดนไป จะเอ๋ อยู่ไหนกันน่ะ สวัสดีจ้าชุลมุนกันเลยจังเลยตรงนี้ ชุลมุนมาก มาแล้ว เฮ้ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เลือดเหลือสิบเก้านะคะ ถ้าแม็กไม่หมดก่อนนี้ตายแล้วนะ เลือดเหลือสิบเอ็ดก็ยังสู้ได้แต่ว่าโดนตัวอื่นหลอยนะคะมาจ้า เฮ้ยน้องฟิวเพิ่งสังเกตว่าอันนี้รีแม็กไวมากเลยนะทุกคน ไหนลองลองก่อนลองก่อน เล่นสังหารไปสิบเอ็ดคนแล้วนะคะเพิ่งสังเกตว่ารีแม็กไวมาก นี่นายเต้นเสร็จแล้วเหรอ นี่สังหารสามต่อเนื่องนะคะ สังหารครบสิบห้าคนแล้ว เย้ส่งหัวใจก่อนอะ ไม่ทันนะคะทุกคน แต่ว่าเนี่ยแป๊บเดียวนะทุกคนสังหารได้สิบห้าคิวแล้ว แล้วก็ลากหัวง่ายมาก ไป แล้วคือน้องฟิวชอบตรงที่ว่ารีแม็กไวมากทุกคน แบบแป๊บเดียวได้แม็กแล้วนะคะ พอศัตรูมาปุ๊บยิงได้เลย ไวมาก นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยน้องฟิวนะคะ ได้มาสุ่มปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะคะ Evo Cobra เนาะตอนนี้นะคะ Free Fire ก็นำกลับมาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากสุ่มเนี่ยก็รีบสุ่มนะคะทุกคนก็กิจกรรมหมดนะคะ วันที่ สอง ตุลาคมนะ และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย